Ten Hag ออกไปเถอะ กูว่าให้ละ สงสารคนดูอย่างพวกกูบ้าง นัดที่ 9 เลย มึงมีอยู่ 11 แต้ม ถ้าเล่นแบบเนี้ย ถ้ายังคุมทีมแบบเนี้ย มึงได้ลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวแน่นอน จ่าฝูงแดนใต้มึงก็ยังไม่ได้เป็นอ่ะ โอเค เกมนี้ ครึ่งแรก โอเค ยังพอดูดีบ้าง เล่นบอลกันเร็ว แต่ความผิดพลาดก็ถือว่าเยอะ เยอะอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสครองบอลได้เยอะกว่า โอกาสยิงมากกว่า แต่ก็ยังทำประตูกันไม่ได้ มีจังหวะหนึ่ง จะจ่าเลย ดาโลกู มีโอกาสได้ขึ้นไปเป็นกองหน้าแล้ว เป็นไง ทักษะการเป็นฟูลแบ็ก นู่น ยิงออกไปเลย หัวจะปวดเลยกู ครึ่งแรกไม่เป็นไร โอเค ถือว่าทรงยังพอใช้ได้นะครับ พักครึ่ง มึงแก้เกมยังไง เวสต์แฮมโอเค อาจจะกลับมาแล้วเวสต์แฮมเขาเล่นดีขึ้น แต่มึงแมนยู มึงแก้เกมยังไง กลับมามึงเล่นแย่กว่าเดิมเนี่ย เล่นให้มันช้าลง เพื่อ ทั้งที่เกมมันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว สุดท้าย เวสต์แฮมก็มาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากนั้นเป็นไง ทีนี้ก็ลนเลย ก็ต้องบุกอย่างเดียวละ มีโอกาสตีเสมอได้ พยายามทำเกมลุก สุดท้ายก็ยังมาเสียประตูอยู่เหมือนเดิม บอกเลยว่าฤดูกาลนี้ไม่เคยคาดหวังกับแมนยู กรณีที่แมนยูโดนนำคู่แข่งนำก่อน ไม่เคยคิดว่าแมนยูจะกลับมาชนะได้เลย ถ้าเป็นเมื่อ2ฤดูก่อน โอเค เราคาดหวังได้ว่าแมนยูจะกลับมาชนะ แต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แพ้ โอกาสแพ้สูงสูงมาก แล้วนัดนี้ก็เป็นแบบนั้น ตัวนักเตะ โอเค นักเตะ มันก็มีอยู่แค่เนี้ย จะไปโทษนักเตะ ว่ามันไม่มีนักเตะให้ใช้ก็ไม่ได้ คุณเป็นโค้ช คุณมีโอกาสแล้ว แต่คุณไม่สามารถพัฒนานักเตะที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ให้มันออกมาดีได้ เป็นทีมใหญ่นะเอ้ย ตอนนี้มึง กะว่ามึงกะจะเก่งแค่ทีมเล็กทีมเดียวแค่นั้นเหรอ ทีมเล็กยังสู้เขาไม่ได้เลย หวังว่านะครับ พรุ่งนี้ หวังว่าเราจะได้ยินข่าวดีกัน ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปลดเอริก Ten Hag ออกจากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักที